การใช้โปรแกรมช่วยคำนวณภาษี เรามีโปรแกรมสำเร็จรูปในการช่วยคำนวณภาษี ข้อมูลที่เราจะนำมากรอกในโปรแกรมช่วยคำนวณภาษีคือ ภูภูมิเป็นโสดได้รับเงินเดือนเดือนละ 40,000 บาท หากเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเดือนละ 750 บาท บริจาคเงินให้สภากาชาดไทยจำนวน 500 บาท และบริจาคเงินทุนการศึกษาแก่นักเรียนจำนวน 1,000 บาท การลงข้อมูลในโปรแกรมช่วยคำนวณรายการภาษีนะคะ เราจะเริ่มต้นจากการลงข้อมูลสถานะของผู้มีเงินได้ เนื่องจากภูภูมิเป็นโสด ดังนั้นให้นักศึกษาใช้เมาส์คลิกที่ช่องเป็นโสด เราจะเริ่มจากการลงข้อมูลเงินเดือนนะคะ ในข้อ 1 ของหมวดกการคำนวณภาษี เนื่องจากภูภูมิทำงานได้รับเงินเดือนเดือนละ 40,000 บาท ดังนั้นใน 1 ปีภูภูมิจะมีเงินได้พึงประเมินจำนวน 40,000 คูณกับ 12 เท่ากับ 480,000 บาท ให้นักศึกษาคีย์ 480,000 บาท ในช่องนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นใช้เมาส์คลิกที่ช่องใดช่องหนึ่ง ระบบจะขึ้นตัวเลขโดยอัตโนมัติ ให้นักศึกษาดูที่ข้อ 4 หักค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายจะหักได้ร้อยละ 40 ของเงินได้พึงประเมิน ซึ่งจะหักได้ไม่เกิน 60,000 บาท หลังจากนั้นให้นักศึกษาดูที่ข้อคอรายการลดหย่อน ระบบจะขึ้นรายการลดหย่อนในข้อ 1 ผู้มีเงินได้โดยอัตโนมัติคือ 30,000 บาท แต่เนื่องจากภูภูมิได้หักเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเดือนละ 750 บาท ให้นักศึกษาดูที่ข้อ 13 นะคะ ใน 1 ปีจะหักเงินสมทบกองทุนประกันสังคมจำนวน 750 คูณ 12 เท่ากับ 9,000 บาท ให้นักศึกษาคีย์ 9,000 บาทในช่องนี้ หลังจากนั้นใช้เมาส์คลิกที่ช่องใดช่องหนึ่ง ให้ดูในข้อค14 นะคะ จะเป็นรายการลดหย่อนรวมทั้งหมดคือ 39,000 บาท ในช่องนี้จะปรากฏอยู่ในข้อก6 ให้นักศึกษาดูที่ข้อก6 นะคะ จะปรากฏตัวเลข 39,000 บาทเช่นเดียวกัน แต่เรามีข้อมูลที่ยังไม่ได้กรอกอีก 2 ส่วนคือเงินบริจาค อันแรกจะเป็นเงินบริจาคให้แก่นักเรียนจำนวน 1,000 บาท ให้นักศึกษากรอกข้อมูลส่วนนี้ในข้อ 8 นะคะ ให้นักศึกษาคีย์ 1,000 บาทได้เลยค่ะ สำหรับเงินบริจาคสนับสนุนการศึกษานั้นจะหักได้ 2 เท่าของจำนวนเงินที่จ่ายไปจริง นักศึกษาใช้เมาส์คลิกที่ช่องใดช่องหนึ่งนะคะ จะปรากฏ 2,000 บาทนะคะ ที่สามารถหักเงินบริจาคได้ ยังมีเงินบริจาคอีกส่วนหนึ่งคือเงินบริจาคให้สภากาชาดไทย ให้นักศึกษากรอกข้อมูลส่วนนี้ในข้อ 10 500 บาท ให้นักศึกษาขีดตัวเลขเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นใช้เมาส์คลิกที่ช่องใดช่องหนึ่ง หลังจากนั้นให้นักศึกษาดูเงินได้สุทธิในข้อ 11 นะคะ จะพบว่าเงินได้สุทธิของภูภูมิคือ 378,500 บาท การคำนวณภาษีจากเงินได้สุทธิในข้อ 11 ปรากฏว่าภาษีเท่ากับ 22,850 บาท นักศึกษาสามารถดูจำนวนเงินภาษีตรงนี้ได้จากข้อ 12 ข้อ 14 จะเป็นการบอกว่าภูภูมิจะต้องชำระภาษีจำนวน 22,850 บาท ในกรณีที่บริษัทที่ภูภูมิทำงานอยู่ไม่ได้หักภาษีณที่จ่ายไว้ นั่นคือภูภูมิจะต้องชำระภาษีเป็นจำนวน 22,850 บาท แต่ถ้าบริษัทที่ภูภูมิทำงานอยู่ หักภาษีณที่จ่ายจำนวน 20,000 บาท ให้นักศึกษาคีย์ตัวเลข 20,000 บาทลงไปในช่องหมายเลข 13 นะคะ แล้วใช้เมาส์คลิกที่ช่องใดช่องหนึ่ง ให้นักศึกษาดูข้อมูลในข้อ 14 ค่ะ นั่นคือภูภูมิจะต้องชำระภาษีเพิ่มเติมจำนวน 2,850 บาท ถ้าภูภูมิชำระภาษีณที่จ่ายจำนวน 30,000 บาท ให้นักศึกษาคีย์ตัวเลข 30,000 บาทในช่องที่ 12 แล้วใช้เมาส์คลิกที่ช่องใดช่องหนึ่ง แล้วดูข้อมูลในข้อ 14 พบว่าภูภูมิชำระภาษีไว้เกิน 7,150 บาท นั่นคือภูภูมิจะได้รับเงินภาษีคืนจำนวน 7,150 บาท